วันนี้เราร้อยเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยมัน มันปล่อยปล่อยชกนะมาเสียแทนทั้งคู่ใช่ไหมเนี่ยเออรู้ตัวกี่วันนะ ก็ถือว่าเราก็ซ้อมรอรายการอยู่แล้วซ้อมที่ระนองอะนะกี่วันนะเบ็ดเสร็จคือสามซื้อ ก็วิ่งมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้เร่งใช่ไหม เร่งเลยน้ำหนักนี่เคยชกไหม ใหญ่นะ ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่ เมื่อเช้ามาเกินไหม จุดห้าก็สบายสบายเราชกมวยมันต้องกี่ไฟต์แล้วในชีวิตเนี่ย เกินร้อยเท่าไหร่ได้ ร้อยต้นๆนะเราเป็นมวยประเภท ไอ้พันศักดิ์ไม่เคยชกกันนะเห็นก็ไม่เข้าสไตล์นะ เข้าประเภทยังไง มวยเข่าใช่ไหมเราสูงเท่าไหร่ น้ำหนักปล่อยๆสามสามไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้าง ชนะสองแพ้หนึ่งล่าสุดเป็นไง ที่ รังสิตนะอ่ะเป็นคนจากจังหวัด อ่าฝากไว้ขับเชียร์นะครับคู่เอกครับ โอเคขอบคุณมากน้องชายขอโชคดีครับ
สวัสดีครับพันศักดิ์วรทวี
รอบนี้เราไปซ้อมอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ชัยภูมิครับ
แต่ยุภูมิค่ายอะไร
ค่ายบอลทวี
ซ้อมอยู่นู่นเลยนะ
ครับ
แล้วไปมาเพชรวิเชษมายังไงเนี่ย
น้องที่เรียนมหาลัยครับ
อ๋อได้ก็งงอยู่ซ้อมมากี่วันรอบนี้
ก็สามอาทิตย์ครับ
มวยเนี่ยคู่นี้เขาเสริมทั้งคู่ใช่ไหม
ครับผม
อ่าเราเป็นมวยประเภทไงบู๊
รู้ครับ
ประชามาเกินเท่าไหร่
จุดสาม
จุดสามนะเราชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วตอนนี้สัก
ก็เยอะครับ
สามร้อยถึงไหม
น่าจะถึง
น่าจะถึงนะล่าสุดผลงานเป็นไงบ้าง
แพ้น็อกแลมบองครับ
ที่
วันที่นี่
วันมีแล้วก่อนนั้นอีกสองไฟต์เป็นไง
แพ้ดีเชียน้อยกับแพ้คัมแบ็กครับ
ร้อยสามสองนี่มันถึงว่าเหมือนปล่อยๆมาชกไหม
ปล่อยครับ
ปกติเราชกอยู่เวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปด
ไล่ๆกันเขาก็ประมาณร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้านะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ชัยภูมิครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์น้องชาย
ครับก็ฝาก แฟนคลับทั่วประเทศนะครับก็เป็นกำลังใจให้พันศักดิ์นะครับ
โอเคขอโชคดีครับผม